สวัสดีครับผม คลิปนี้เราพามาดู ความเจริญเติบโตของ Pink ivory ครับ Pink ivory ก็ณวันนี้ก็อายุ สอง ปีกับอีก สิบ เดือนนะครับ มาดูการเปลี่ยนแปลงหลังจากที่เจอวิกฤตน้ำท่วมปลายปีที่แล้วนะครับ สี่ เดือนก่อน อย่างทุ่งนาข้างๆเนี่ยเต็มไปด้วยน้ำทั้งหมดนะครับ แต่ห่างจากโคนต้นฝั่งข้างนอกนะฝั่งทุ่งนาที่เห็นนะห่างจากลำต้นแถวนี้ก็ประมาณเกือบ เจ็ดสิบเซนนะครับยังยังยังไม่มาถึงโคนนะครับ แต่ว่า Pink ivory ก็มีผลกระทบครับมีผลกระทบ คือใบเขาจะร่วงหมดเลยครับ อย่างที่เห็นในภาพมันคือใบเขาผลิมาใหม่หมด เป็นใบ ผลิใหม่ใบใหม่ๆ Pink ivory เนี่ยปลูกบนคันที่สูงจากพื้นประมาณสองเมตรห้าสิบครับเป็นคันใหญ่ๆขนาดว่าสูงจากพื้นขนาดนี้น้ำท่วมตอนนั้นก็ แต่ท่วมเฉพาะข้างนอกนะครับด้านในฝั่งในสวนก็ไม่ไม่ไม่ได้ท่วม ฝั่งด้านนอกก็ท่วมขึ้นมาประมาณเมตร เกือบเกือบสองเมตรนะครับ อยู่คันอยู่ริมคันข้างนอกครับ Pink ivory ก็มีอาการตกใจ ทิ้งใบหมดเลยครับช่วงช่วงปีใหม่ ตอนนี้ก็เริ่มผลิใบออกมาแล้ว ดูแล้ว ชัดเจนครับ Pink ivory นี่ เจอน้ำไม่ได้เลย เจอน้ำแล้วตกใจ ถ้า มาใกล้ๆโคนอาจจะมีตายได้ครับ เพราะฉะนั้นแนะนำครับแนะนำเวลาปลูกเนี่ย อย่าให้ใกล้น้ำครับอย่าเวลาน้ำมาหรืออะไรเนี่ย ถ้า ยังไงก็คือให้ยกยกเป็นกองดินขึ้นมาสูงจากพื้นสักหน่อย เพื่อความแน่นอนเพื่อความชัวร์ครับ ว่าถ้า ฝนตกเยอะๆพื้นราบๆ มีน้ำท่วมขัง ตามบริเวณ สวนเนี่ย Pink ivory มีโอกาส ตายได้ครับ ถิ่นฐานเดิมเขาก็มาจากแอฟริกาแอฟริกานะครับที่เป็นพื้นที่แห้งแล้งป่าสะวันนาอะไรแถวๆนั้นนะครับ ประวัติก็คือเป็นไม้หวงห้ามของหัวหน้าเผ่าซูลูครับสมัยบรรเออสมัยชนเผ่าอย่างที่เคยเกริ่นไปตั้งแต่คลิปครั้งที่แล้วนะครับ เนื้อไม้จะออกเป็นสีชมพู มีราคาแพงอยู่อันดับที่ห้าถึงหก ในราคาตลาดโลกนะครับเป็นไม้สีชมพู อย่างที่สวนแล้วก็ติดไว้นี่ครับก็คือสองปีสิบเดือนก็กำไม่มิดแล้วครับตอนนี้ก็ถือว่าเติบโตได้ดีครับ ประเด็นก็คือ ชอบแล้งชอบแดด อย่าไปปลูกในที่ลุ่ม ก็เดี๋ยวอีกเดือนหน้าเดี๋ยวผมจะไปถ่ายอีกทีหนึ่งว่าใบคงจะมีเยอะกว่านี้อีกแล้วแหละ อีกสักเดือนหนึ่ง ตอนนี้ใบก็ยังแบบ เพิ่งจะผลิมาใหม่ หลังจากที่ร่วงแบบ นึกว่าจะไม่รอดนะครับ นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว แต่โอเคก็ยังยังผ่านไม่ได้ อย่างข้างนอกก็เป็นที่นาของ ชาวบ้านเขาครับ ตอนนี้กำลังไถกำลังจะลงปลูกข้าวใหม่ แต่ถ้ามันน้ำไม่ท่วมถ้าน้ำเป็นปกติน้ำประจำฤดูเนี่ยก็ไม่ไม่ไม่มีปัญหาครับ ก็จะข้างนอกก็เต็มที่ก็ท่วมอ่าเป็นที่นาครับ เต็มที่ก็ห้าสิบเซนหกสิบเซนนะครับ แต่ว่าปีที่แล้วมันวิกฤตน้ำท่วมที่สวน เจอน้ำเยอะไปหน่อย อย่างที่ผมปลูกผมต้องคอยดึงคอยล้างไว้ครับ เพราะว่าปลูกบนคันที่มัน พื้นที่จำกัดนะครับ พื้นพื้นที่ในการที่จะรากที่จะแผ่ออกไป แต่บนคันนี้ก็คือ กว้างประมาณเกือบเกือบสองเมตรนะครับ ฐานคันเนี่ยก็ประมาณหกเมตรหกเมตรกว่าๆรากการยึดเหนี่ยวอาจจะไม่ไม่ดีพอ ผมก็เลยต้องมีไม้คอยดึงคอย ดามคอยค้ำนะครับ ถือว่าเติบโตได้ดีครับ ยิ่งแล้งนี่ยิ่งชอบเลยครับเนี่ย ยิ่งแล้งยิ่งชอบ ใบเหมือนใบพุทราเป๊ะเลยครับ เพราะมันอยู่ในตระกูลพุทราบ้านเรา แต่เป็นไม้เนื้อแข็ง ไม้เนื้อสีชมพู สีสวยครับ ที่สวนเราตอนนี้ก็เหลือแค่สี่ต้นเองครับ คือลงปลูกไปห้าต้น อีกต้นหนึ่งปลูกข้างล่างครับ ตอนน้ำท่วมก็ตายเรียบร้อยแล้ว ก็เหลือเฉพาะสี่ต้นข้างบนเนี้ย เดี๋ยวผมมีต้น กล้าเล็กๆอยู่อีก ห้าหกต้น เดี๋ยวจะไปปลูกแซมช่วงฝนมานี่แหละครับ เดี๋ยวยังไงก็คอยติดตามความเจริญเติบโตได้นะครับ จากช่อง YouTube ของสวนป่านานาชาติ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe สั่นกระดิ่งไว้ครับ มีคลิปใหม่มาจะได้ไม่พลาด สำหรับคลิปนี้ขอ ไว้แค่นี้ก่อนครับ ครับผม สวัสดีครับผม